โตนาลีแล้วให้มาครับ Nedved พาหนีมาครับคล่องแคล่วว่องไวดีนะครับแล้วก็ท่าทางสมดุลร่างกายค่อนข้างที่จะดีทีเดียวเลยนะครับจังหวะนี้ปาดเข้าในมาอ้าวมีจังหวะขอซัดสักหนึ่งทีโอ้โหแล้วดูลูกยิงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม อี เอ Sports FC Mobile กันเช่นเคยนั่นเองนะครับก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าให้มาในตำแหน่งของ แอล เอ็ม นั่นเองนะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ทำเลยนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็นักเตะค่อนข้างที่จะหายากนะครับสำหรับนักเตะดีๆนั่นเองนะครับแต่จะเป็นยังไงนั้นจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวเราจะไปดูกันนั่นเองนะครับ มาครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับมาในตำแหน่งของ แอล เอ็ม นั่นเองนะครับก็คือ Pavel Nedved นะครับก็เป็นนักเตะที่หลายๆคนชื่นชอบเลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็สำหรับเกมเนี้ยผมก็ติดเทรนมาให้เป็นเม็ดส้มนะครับแล้วก็อัพมาให้มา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 ประมาณ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับก็เป็นนักเตะที่น่าสนใจเลยนะครับแล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือตัวสกิลแฝงนะครับก็มีตัวสกิลของแรงฮึดระลอกสองด้วยนะครับก็ผมก็เลยเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพราะว่าน้อยตัวนักนะครับที่จะมีสกิลนี้นั่นเองเราก็จะมาดูทางด้านของพลังงานกันนั่นเองนะครับก็มีมาให้ถึงห้าดาวอยู่แล้วนะครับโอ้โหแล้วมีสกิลแฝงแบบนี้อีกแล้วมีพลังงานก็ห้าดาวนะครับแล้วก็ skill move นะครับใช้ได้สี่ดาวนะครับตัวสกิลเนี่ยผมอัพมาของเขามาเป็นการเลี้ยงบอลนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มมาด้วยการส่งบอลนั่นเองมาดู stat ไส้ในของเขากันสักนิดนึงนะครับก็มีการเล่นความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับความเร็วการวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบสามโอ้โหดีจีจัดได้ใจเลยนะครับสำหรับทางด้านความเร็วการเลี้ยงลูกนะครับบวกเข้าไปแล้วก็เป็นหนึ่งร้อยสามสิบนะครับการควบคุมบอลนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเลยนะครับ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนั่นเองการทำประตูนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับการยิงลูกไกลหนึ่งร้อยสามสิบสองพลังยิงหนึ่งร้อยสามสิบสองเช่นกันนะครับแล้วก็การคุมตำแหน่งหาช่องอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่การโหม่งเก้าสิบสองและกระโดด jumping เจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็ตัว work rate ดีนะครับบุกสูงรับกลางนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นนักเตะสัญชาติเช็คนะครับเท้าเนี่ยให้มาสองเท้าเลยนะครับซ้ายห้าขวาห้ากันเลยทีเดียวเป็นการ์ดของไอคอนแล้วก็ตัวสกิลแฝงนะครับก็คือไฮไลท์ที่ผมกล่าวไปตอนต้นนั่นเองนะครับก็คือมีฟรีคิกทรงพลังนะครับพยายามเตะลูกขวางสนามก่อนนะครับยิงประตูจากที่ไกลนะครับแล้วก็ playmaker นะครับแล้วก็สกิลอันที่ผมกล่าวไปก็คือตัวแรงฮึดระลอกสองนั่นเองนะครับก็อยากจะรู้ว่าอ่าจริงๆแล้วพอเรามีสกิลเนี่ยมันจะแสดงผลยังไงบ้างนั่นเองนะครับก็เลยเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับใน rank กันดีกว่าไปครับ มาครับตอนนี้เราก็เข้ากันไปอยู่ในเกมแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ line up ที่ใช้นะครับก็เป็น สี่ สี่ สอง Holding นั่นเองนะครับก็ยืนตรงตำแหน่งเลยนะครับสำหรับ แอล เอ็ม นะครับก็เป็น Pavel Nedved นั่นเองนะครับติดเทสมาให้เป็นเม็ดส้มนะครับเราก็อัพมาให้ประมาณ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับก็ตอนนี้มาดูเกมกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะดูกันนะครับว่าไอ้ตัวสกิลแรงฮึดระลอกสองเนี่ยมันจะแสดงผลยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับจังหวะนี้ตัดได้ที่ Nedved ครับอืม ค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นนักเตะที่รู้สึกว่าพอสัมผัสแรกๆรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะครับแล้วก็ปาดออกมาลูกนี้จังหวะนี้อองลีครับยังไงครับมองหาเพื่อนอยู่แล้วไหลมาจังหวะนี้ Nedved พาหนีมาดิครับเอาละครับจังหวะนี้พลิกมาสวยเลยยังไงโอ้โหโดนแย่ไว้ก่อนครับไม่งั้นจะได้ลองยิงอยู่แล้วนะครับ ลูกนี้ตัดกลับมาได้ครับที่โตนาลีแล้วให้มาครับ Nedved พาหนีมาครับคล่องแคล่วว่องไวดีนะครับแล้วก็ท่าทางสมดุลร่างกายค่อนข้างที่จะดีทีเดียวเลยนะครับจังหวะนี้ปาดเข้าในมาอ้าวมีจังหวะขอซัดสักหนึ่งทีโอ้โหแล้วดูลูกยิงครับ จังหวะยิงทีแรกก็เป็นประตูเลยนะครับ Pavel Nedved นะครับ เอาเรื่องครับ เป็นนักเตะที่ผมลองเล่นแล้วรู้สึกว่ามันสมดุลมันค่อนข้างที่จะดีนะครับเกมรับเกมลุกนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าขาดตกบกพร่องนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ยิงลูกนี้ค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวนะครับแล้วก็ยิงค่อนข้างที่จะดีทีเดียวมาดูกันต่อครับ จังหวะนี้ปาดออกมาครับทีมผู้มาเยือนครับให้มาที่โรนัลดินโญ่แล้วตอกมาลูกนี้ยังไงแล้วทีมมาตรงกลางนี่ครับโรดี้พามาจังหวะนี้จะยิงโดนปั๊มไว้ครับยังไงเก็บกลับมาได้ไหมยังได้อยู่ครับเอาละครับมาที่ Nedved Nedved จี้มาไหลมาอองลีลูกนี้คืนมาครับจังหวะนี้จะไปต่อ Nedved ดึงหลอกแล้วทิมโอ้โหติดครับอือเอายังได้อยู่ครับที่เอเซียง ให้มาที่ Nedved Nedved พลิกมาได้แล้วจังหวะนี้จี้มาเนี่ยครับความเร็วก็จี้จ๋าดอยู่แล้วนะครับโจกมายังไงลูกนี้ตัดเข้าในมาดึงมาแล้วจังหวะนี้พาหนีมาก่อนมีจังหวะจะส่องอีกสักหนึ่งทียังไงโอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ได้ยิงครับ นึกว่าลูกที่สองจะมานะครับเกือบไปเหมือนกันมาอีกหนึ่งชุดครับไตโอเฮอร์นันเดสทีมออกมา Pavel Nedved พาหนีมาก่อนพลิกมาแล้วจังหวะนี้ยังไงดึงตัดเข้าในมายังไงลูกนี้เลี้ยงตัดมาหาช่องพยายามจะยิงโค้งๆลูกนี้โอ้โหติดบล็อก โอ้โหเสียดายครับเอ้ายังเก็บกลับมาได้ทีมออกมา Nedved Nedved ยังไงโอ้โห จังหวะนี้ลูกสองมันยากเย็นเหลือเกินนะครับ ยังไม่ได้ครับ Nedved โอ้โหแล้วขยันดีมากเลยนะครับ เป็นตัวที่รู้สึกว่าแรงไม่มีตกจริงๆสำหรับไอ้ตัวนี้นะครับ Pavel Nedved นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันในครึ่งหลังนะครับเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับแล้วก็เกะกะค่อนข้างที่จะเกะกะทีเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือว่าเกมรุกก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ตำแหน่งเนี่ยมันเป็น แอล เอ็ม นั่นเองนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยบางทีเล่นแผนที่ไม่มี แอล เอ็ม ก็จะส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ใช้หรือไม่ได้สนใจนั่นเองนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นแผน แอล เอ็ม เนี่ยรับรองว่าโอ้โหตรงตอบโจทย์ทีเดียวเลยนะครับมาดูจังหวะนี้กันต่อนะครับ ทีมผู้มาเยือนครับแล้วทีมมาเลยครับจังหวะนี้ยังไงครับ โรนัลดินโญ่ครับให้มาอ่ะเราตัดได้ที่ยูเซแล้วมาแล้วครับ Nedved จีมาแล้วพลิกมาได้ลูกนี้แล้วจีดมาแบบนี้ยังไงปาดออกมาไหมยังไงตัดเข้าในมายึกยึกยักยักอยู่ยังไงจะเอามุมไหนเข้ามาและยังไงลูกนี้ยังเก็บกลับมาได้ที่อองลีอองลีทีมออกมาแล้ว Nedved ซัดเข้าไปดีครับโอ้โหเรียบร้อยครับ สองลูกเข้าไปแล้วครับ Pavel Nedved ครับเกมนี้มีลุ้นแฮตทริกแล้วนะครับและดูจังหวะนี้ครับ ทำกันสวยครับและดูวิ่งหาช่องมาครับสวยๆแบบนี้ครับ เรากดด้วยซ้ายเข้าไปนะครับโอ้โหและยิงได้สองขาดูแล้วนะครับซ้ายห้าขวาห้านะครับ จี๊ดจ๊าดเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันต่อครับทีมผู้มาเยือนโดนไปสองครับจะเอายังไงดีครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงเวลานาทีที่หกสิบจะเจ็ดสิบแล้วนะครับดู Pavel Nedved เหลือครึ่งหลอดนะครับพลังงานมันมาห้าดาวนะครับเราเลยไม่รู้ว่ามันจะแสดงผลยังไงนะครับสำหรับเราดูจังหวะนี้ก่อนครับ และดูโรนัลดินโญ่ลูกนี้กดเข้าไปครับสองประตูต่อหนึ่งไล่ขึ้นมาครับ ทันควันเหมือนกันครับ skill ของเขาเนี่ยมันมีพลังงานเนี่ยตัวพลังงานเนี่ยห้าดาวเต็มอยู่แล้วนะครับ เราเลยไม่รู้ว่ามันจะแสดงผลยังไงสำหรับแรงฮึดระลอกสองแต่ดูนะครับเล่นแรงไม่มีตกแล้วแล้วดูจังหวะนี้ power shot ยิงไปครับโอ้โห ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแบบไม่หลอดยังไม่ทันได้แดงอะเกมผมว่าเจ็บจบก่อนนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ครับ แต่เออโฮนังเดสทีมออกมาที่ยูเซยูเซยังไงจะเอาแฮตทริกครับ Pavel Nedved นาทีที่แปดสิบแล้วดูยังไงยังแข็งแรงดียังวิ่งอยู่ปีดปาดอยู่ความคล่องตัวยังไม่มีตกเลยนะ เอาได้เป็นฟรีคิกด้วยครับลูกนี้ครับแล้วยิงเองเลยนะครับซ้ายห้าขวาห้าแล้ว Pavel Nedved แล้วปั่นเข้าไปโอ้โหเข้ามือประตูครับ ผมมองว่าไอ้ตัว skill แรงฮึดระลอกสองเนี่ยมันยังไม่ค่อยได้แสดงผลเท่าไหร่นะครับในโหมดของ head to head นะครับเพราะว่าตัวพลังงานของเขายังไม่ถึงกับตกไปถึงขนาดแบบเยอะนะครับเพราะว่าตัวพลังงานให้มาถึงห้าดาวเลยนะครับจังหวะนี้ปั๊มได้ครับ แล้วยังไงครับ ทีมออกมาก่อนครับจังหวะนี้โอ้โหนัวเนียกันอยู่ครับ เอาล่ะครับน่าจะจบด้วยสกอร์นี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีช็อตสวยๆของ Pavel Nedved มาให้ดูกันต่อนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันช่วงท้ายคลิปนะครับข้อดีข้อเสียตัว skill แรงฮึดระลอกสองไปคุยกันช่วงท้ายคลิปนั่นเอง มาดูกันที่ช็อตนี้ครับเอสเซียงให้มาที่ Nedved ครับ Nedved พาหมุนมาแล้วทิมออกมาที่เอสเซียงเอสเซียงทิมออกมาที่ Nedved แล้วทิมออกมาที่เออร์โนเนสเล่นชิงกันอยู่สวยเลยแล้วลูกนี้อองลีปาดตามช่องมาแล้วดู Pavel Nedved ลูกนี้โอ้โห วิ่งหาช่องมาสวยๆเลยนะครับลูกนี้ครับ ทำกันสวยเลยนะครับลูกนี้ครับเล่นชิ่งไปชิ่งมาแล้วดู Pavel Nedved วิ่งมาเติมในช่องสุดท้ายครับโอ้โหแล้วดูดิครับไหลลูกนี้เข้ามาครับแล้วกดด้วยขวาเข้าไป มาดูลูกนี้กันอีกสักหนึ่งทีครับบอลจากปีเตอร์ชไมเคิลครับเหวี่ยงไกลขึ้นมาครับที่ยูเซบิโอแล้วให้มาที่เอเซียงทีมออกมาที่ Nedved Nedved พาหนีมาก่อนครับแล้วจังหวะนี้ยังไงไปได้ด้วยครับแล้วจี้มาจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วมีพื้นที่แบบนี้ยุ่งแล้วครับจี้มายังไงตัดเข้าในมาลูกนี้ Pavel Nedved โค้งๆที่ขวาโอ้โห ลูกเลี้ยงตัดเข้าในแล้วยิงนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับ Pavel Nedved นะครับ ยิงดีเหลือเกินนะครับซ้ายห้าขวาห้านะครับแล้วดูดิครับตัดลูกนี้มาแล้วเราโค้งโค้งลูกนี้ของ Pavel Nedved โอ้โห มาดูกันอีกหนึ่งช็อตครับลูกนี้ครับบอลจากเอเซียงเอเซียงยังไงเอเซียงทิมออกมาที่อองลีแล้วจี้มาแบบนี้ยังไง Pavel Nedved อยู่ตรงไหนครับอยู่ข้างหลังตรงนั้นนะครับให้มาคืนมาปาดมา Pavel Nedved ยังปั๊มกันอยู่นะครับยังได้อยู่นะครับจังหวะนี้พาหนีมาก่อนแล้วครับจังหวะนี้ยังไงโดนทิมไว้ลูกนี้ฟาวหรือเปล่ายังไง กลายเป็นลูกฟาวครับอ้าวแล้วลุกขึ้นมายิงเองเลยครับสำหรับฟรีคิกครับ Pavel Nedved ปั่นลูกนี้เข้าไปโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมไปเนี่ยครับ ทีเด็ดจากลูกนิ่งก็มีนะครับสำหรับ Pavel Nedved ครับ ลูกฟรีคิกลูกนี้ครับโอ้โหปั่นระยะค่อนข้างไกลทีเดียวนะครับแล้วกดด้วยขวาตรงเดียวครับตรงตะข่ายเลยนะครับโอ้โห มาดูกันอีกสักหนึ่งช็อตครับบอลจากเอเซียงครับให้มา Pavel Nedved ครับจี้มาดิครับความเร็ว speed ใช้ได้อยู่แล้วนะครับมาตามมาเป็นกระบวนแล้วให้มาก่อนลูกนี้อองลียังไงตามช่องมาโอ้โหแล้วช่องนี้มาสวยพาเวลพลิกมาเอาละครับจังหวะนี้โค้งๆนี่ครับ ยิงเหลือแดกเลยนะครับสำหรับ Pavel Nedved ครับ เป็นนักเตะที่หาช่องค่อนข้างที่จะเก่งทีเดียวเลยนะครับโอ้โหแล้วดูดิครับลูกนี้ ปั่นโค้งๆเข้าไปครับ มาดูกันอีกสักหนึ่งประตูครับบอลจาก Nedved ครับจี้มาก่อนนะครับยึกยึกยักยักอยู่โดนปั๊มเข้าไปครับเอสเซียงเก็บกลับมาเล่นได้ครับแล้วคืนมาที่อองลีอองลีให้มาที่ Nedved โดนลุมสองลุมสามอยู่พลิกหนีมาแล้วยังไงลูกนี้โอ้โหยังไงแล้วยังดูยังได้อยู่แล้วซัดเข้าไปดีครับโอ้โห เอาไม่อยู่ดิครับสองตัวสามตัวครับ แกไปกับบอลได้ดีเหลือเกินนะครับสำหรับ Pavel Nedved ครับ ดูเลยครับ ดูเลยครับโอ้โห แต่ละลูก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเพชรคลิปนี้นะครับ key player ของเราก็คือตัว Pavel Nedved ในตำแหน่งของ แอล เอ็ม นั่นเองครับเราก็จะมาว่ากันสำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถข้อดีข้อเสียนั่นเองครับเรามาว่ากันในจุดของแผนก่อนเลยนะครับเพราะว่าแผนในส่วนมากเนี่ยอ่าก็จะเป็นแผนที่เป็น แอล ดับเบิลยู ซะส่วนใหญ่นะครับคนก็จะเลือกใช้ในตำแหน่งของ แอล ดับเบิลยู ที่มีนักเตะค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแล้วก็มีตัวให้เลือกมากกว่านั่นเองครับสำหรับตัว แอล เอ็ม เนี่ยก็ต้องเป็นแผนที่ส่วนมากอ่ามันก็จะเป็นแผนที่ไม่ค่อยมีใครเล่นสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นตำแหน่ง แอล เอ็ม แล้วก็เลยทำให้นักเตะเนี่ยมันมีน้อยนะครับตัวเลือกค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองครับแต่ว่าสำหรับคนที่ใช้ แอล เอ็ม เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ตรงตำแหน่งเลยของ Pavel Nedved เนี่ยผมมองว่าโอเคเลยนะครับตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตำแหน่งของ แอล เอ็ม เนี่ยมันไม่ได้ดันสูงมากเท่าไหร่นะค่อนข้างที่จะลงมาต่ำนิดนึงแล้วก็พาเวลก็มีสมดุลในเกมรับเกมรุกค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่มี ความคล่องตัวอยู่แล้วความเร็ว speed ใช้ได้เลยนะครับ จีจาร์ดได้ใจเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ติดเม็ดส้มมาให้ด้วยติดเทรนมาให้ประมาณ ยี่สิบห้า ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว ตัวพลังงานเนี่ยให้มาถึง ห้า ดาวเต็มเลยนะครับแล้วก็ตัว skill แฝงที่เป็นไฮไลท์ที่ผมพูดออกมาก็คือแรงฮึดระลอกสองเนี่ย อ่าบางทีเราจังไม่ค่อยได้เห็นแสดงผลของมันในหมวดของ เฮด ทู เฮด สักเท่าไหร่เพราะว่าตัวพลังงานเนี่ยจบเกมแล้วก็ยังถึงว่ายังไม่ได้หมดเลยนะครับยังไม่ถึงขนาดแบบแดงหรือว่าเราก็เลยอาจจะมองไม่เห็นแรงฮึดระลอกสองเนี่ยเป็นยังไงนั่นเองนะครับแต่ที่เท่าที่เล่นเนี่ยค่อนค่อนข้างที่จะแรงไม่ค่อยตกนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงดีแล้วก็ตัวกระชากลากเลื้อยเนี่ยความเร็วไม่ได้ลดหายไปเลยนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วผมก็ไปลองมาในหมวดของ Manager นะครับก็ Manager ก็เช่นกันนะครับก็จะแสดงผลก็ค่อนข้างที่จะอ่าพอๆกับ headtohead นะครับไม่ได้ได้แสดงเยอะสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโอเคเพราะพลังงานก็ใช้ได้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับก็คือตัว skill แฝงของระลอกสองเนี่ยผมมองว่ามันแสดงผลไม่ค่อยได้เด่นชัดสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ามีไว้ก็โอเคนะครับแรงไม่ตกดีแล้วก็มีแรงฮึดจังหวะกระชากลากเลื้อยมีอาจจะมีแรงฮึดขึ้นมาก็ถือว่าโอเคและส่วนทางด้านของข้อดีของ Nedved ก็คือการยืนตำแหน่งของเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่หาช่องเก่งเลยนะครับแล้วก็เข้าไปทำประตูได้บ่อยนะครับอาอาจจะลงต่ำสักนิดนึงด้วยตัวของตำแหน่งเป็น แอล เอ็ม นั่นเองนะครับแต่โอ้โหแต่ความเร็วจีจาร์ดกระชากลากเลื้อยขึ้นไปก็ถือว่าโอเคยิงค่อนข้างที่ดีลูกปั่นโค้งนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ทีเด็ดที่ผมสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือ Pavel Nedved เปิดบอลแม่นมากนะครับค่อนข้างที่จะถูกใจสายมงเลยทีเดียวนะครับกระชากลากเลื้อยขึ้นไปแล้วก็โยนค่อนข้างที่จะเปิดบอลแม่นทีเดียวสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับข้อเสียเนี่ยผมมองว่าอ่าไม่ค่อยมีเลยนะครับค่อนข้างที่จะอ่าสมดุลดีถ้าถามว่าข้อเสียก็อาจจะเป็นเพราะว่าตำแหน่ง แอล เอ็ม แล้วก็ลงต่ำไปนิดนึงเติมช้านิดนึงก็แค่นั้นนั่นเองนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเสียหายอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับลองหยิบยกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ